สบายดีวันนี้เขาจะมา <c oughs> แตงกินให้ทุกคนดูนะคะแตงกินมาแตงแตงกินตอน่วยนะชิชกกับอ่ายูตอนซ <ละ S 2> วยนี่บ่สโฮสิกินยังยูไฮยูสว่วนนี่บ่มีอะไรกินอันนี้ก็เมนเอวยเนาะกำลังจะมาฮหดข้าวกินเดอ้ออันนี้ก็เมนน้ำฝนอันนี้ เขาจะใส้น้ำฝนเด้อลังหม้อแล้วจะไ,ไ,ไปทางเข้ากินขิดยางแล้วเมือ่อยก็มาทางเขาา้ากินจนสวย,สยแล้วเขาก็จะไปเอาฟืนมาเขาก็ดำไฟได้แล้วแต่เขาก็ เอาฟืนมาดังตื่น้นมันอันนี้ก็มันแถวดังไฟได้แล้วก็เอาฟืนมาใสา่ให้มันไล่ อันนี้เขาก็เข้าเนาะเอาก้นาเอาอสบายดีให้เอ็นซีทุกคนเดย์ยูวสบาดีบัดตอนช่วยเด้อกําลังเต่งเข้าเป็นข้ากินเด้อ มอเข้าก็ประมาณนี้แหละ <laughs> <laughs> อยู่ส่วนอยู่นาะมันก็ส่วนอยู่ให้อยู่ส่วนอยู่ส่วนอย่างปอโผก็ออกมาเอาเข้ามาตนไม่หนึ่อ <laughs> อันนี้เมันเซอร์แต่น้ำฝนเดอ้ออยู่นี่บ่มีน้ำ ใสบะมีน้ำปกน่นยังใส่ใส่ตนน้ำฟูนไล้ก็จะเอาไปใส่ลก็มาใส่นี่น,นะเนาะเข้ากับประมาณนี้แหละใครเคยใช้ชีวิตแบบนี้เมนมาให้ ชิชินะคะแอนซีฟฝัไทยก็ดังไฟมันฟุดเขาเจ้าเห็ดเขาเสิร์เปาไฟแล้ว,วเขาก็มานั่งท่าเขาสุกแล้วก็แต่งข้องกิน vừa สึกิงอย่างอย่ามิเง่งนึนกิงเลยก็เลี้ยง thỏ สับก็จะมาดูข้าวว่าุดแล้วโอ้ข้าวกระุดแล้วมันเองก็ได้กินแล้ว <laughs> năn cả hên mà đồng đồng đào... oh. mà mà chơi sẽ hét mà lão hào caoเอา cái này nó sẽ bùng mai. mỗi chơi xay nói thế chỗ mình phải là chơi xay cũng mình là câu trời trăng hào cái này của ta chỉ nói hào cao, hào cao sẽ cho lão cao มาเป่าไฟตป่าไฟแล้วก็จะอืมตุนน้ําแล้วก็จะซื้อมีมากินเนาะบ่บ่มียังกินก็จะกินมีเาก็จะมาตักน้ําจะล้างหม้อตัวนี้เนาะ ม้อดันๆไม่นี้อย่าว่ากันนะคะ <c oughs> จะล้างให้มันสะอาดแล้วก็ต้มน้ำ <c oughs> แล้วสะอาดเราจะเอาน้ำใส่เราจะล้างสองเท่อ ถล้าสะอาดแล้วเาก็จะเอามา,สมา,าใส่เอาไฟนี่ใส่แบบนี่แล้วเราก็จะใส่น้ำเนาะเลาก็ใส่น้ำลวกลวกจะเหาเขาจะลวกมีสองทองใส่น้ำคือ <c ười> เขามามา้าว่าอ่าลวกเอามีสองทองกิน เขาก็จะเซาน้ำประมาณนี้เนาะรวกมีสองถองก็เซน้าประมาณนี้หลังจากเซานั่แล้วเขาก็จะเอาฝาามาอัดอย่างมากนะฝาเหมือนกันดันดำแล้วเขาก็จะมาดันไฟให้มันฟุดน้ำมันให้มันฟุดอ่าใบๆจุดๆนะ ข้าวนี้ก็จะสุดแล้วมาเกือไกลนละ้วกกจะมาเกือไกล <c oughs> ยู่นหน้็เล็้ยงไกลสั์เจ้าสัลลีเบ็นี้นะสัลลีเบนะ็นี้เกือไกล แม่เขาเกลือไก่เด้ออันนี้มันใช้เวลาดุนแล้วก็เลยเอาตูวที่เขาปาะได้ไก่ก็บบนไร่นี่เขาจะจัาปัดไว้นี่ เราก็จะมาดังไข่ของอหมอหอมข่หมันสุดไว้น้ำให้มันน้ำหนฟูหน่อยเราจะต้มนิ่มจะซื้อมีส่งทถงนี่ยูนี่เขาขามีแพงมากถองซีพานไม่รู้ว่าอยู่ไทยเขาขายเท่าไหร่ สองทองก็แปดพันเขาก็จะมาเสร็จตุเนาะเสร็จตุจะกินข้าวเมีผ้าเสร็จเเลยอาเสื้อเสร็จจะเสร็จตุมันสะอาด จะเสร็จตังนางเด็กเสร็จให้มันสะอาดแต่ไม่รู้มันสะอาดหรือไม่สะอาดก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็เป็นแมวของเรานะ้ไไปพ่อมมูรก็ีเา こ,こ,この機械に、このアクリルってここに。So, เขาสี่คุณแต่ว่าเขากินแต่สองขางเด้อกินแต่สองขางสี่คุณกินสอง,อง,ข,องขางกินแต่มีละลาเด้อโบ pues. อม,มี่ยังกินมีเหมือนก็ได้แล้ว มากินข้าวเดือทุกคนอาหนี้บมอาห้รอะไรมีปลาอาหาระรเจาจูกจะอุตส่าห้วจีนมนหลอกม้วนิม้นเสแ้วจ้ารอรอบนถงจะแซด่บอกแซดก็เพื่อนก็มากินกันเด้ออันนี้มันมีส้ม เออเห็ดเนดวไ <c oughs> ดว้บอนได้บอดีก้ก็บอกกันด้ดทุกคนอ่อก็ต้องขอบคุณทุกคนเอ็ MC ทุกคนที่ติดตามชชิมาตลอดไปกำลังใจให้มาตลอดค่ะ <c oughs> สารคดนี้ก็จุดแค่นี้นะบาย